ค่ะ วันนี้ก็มีกับช่องแอลฟี่ฉายาเจ๊ไข่ต้มนะคะ แล้ววันนี้เราก็จะมาแก้ตัวอีกครั้งนะคะ เพราะว่าเราก็จะมาเอ่ออะไรนะ เราก็จะไปธนาคารไปปล้นอีกครั้งหนึ่งแต่เราจะมาแก้ตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิปเอ่อคลิปสั้นที่เราทำเหมือนอ่าเป็นสั้นๆนะคะ ก็เอ่อ ลงไปให้แล้วนะ สอนหาเพชรนะ อ่า โอ้ยไม่ใช่ทำงานสิ อ่า แล้วก็เอาบัตรสีขาวเหมือนเดิมเลยค่ะ เช่นเคย อ่า แล้วก็เอาสอดเข้าไป แล้วก็สอดเข้าไปในนี้ อ่า ยังถือบัตรอยู่ อ่า เอาบัตรออก อ่าอ่าอ่าโอเค ทีนี้ก็ถึงแล้ว เอาบัตรสอดนี้ค่ะ แล้วก็ อ่า เอาขวานมาทุบนี้นะทุกคนทำตามเราได้เลยเด้อ อ่า ทุบทุบไปเลยจ้า ทุบไปเลยอย่าไปแคร์นะ ตัวแม่ไม่คงไม่แคร์อยู่แล้ว ทุบให้มันจนกว่าจะมันจะแตกนะจ้าทุกคน อ่า แล้วก็หยิบกุญแจมาแล้วก็ไปกันเลยจ้า นี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้ อ่า แล้วเราจะไปปล้นเอ่ออะไรก่อนนะ จะไปปล้นอันนี้กันก่อนนะ ไม่รู้ว่าอะไรนะจำไม่ได้ละ อ่า แล้วก็ เอาปืน เอ้ย เอาระเบิดมาซะ อันนี้ระเบิดสองครั้งนะ เพราะว่าประตูมันใหญ่เนาะ มันแน่น มันหนา มันแน่น มันออก มันแน่นมากจ้า จนกว่ามันจะกระเด็นออกมาเด้อจ้าแม่ โอเค มันกระเด็นออกมาแล้ว อู้ มีแผ่นยานไฟตีต่อตีต่อ อันนี้เป็นเงินนะจ๊ะทุกคน อันเป็นเงินจ้า เราทิ้งไปทำไม เดี๋ยวไม่เป็นไร โอ้ย เดี๋ยวเข้า เข้าแมปแล้วออกใหม่ก่อนเด้อทุกคน เมื่อกี้เราทิ้ง แป๊บหนึ่งเด้อ โอเคทุกคน เอาใหม่เลย อ่า เอาใหม่นะ เดี๋ยวเราจะตั้งสติเด้อทุกคน เอาไปไปไป อืม ขับสกูตเตอร์ไปดีกว่า ไปดีกว่าจ้า ไปละจ้า เริ่มต้นใหม่เลยนะคะ เริ่มต้นชีวิตใหม่ อืม โอเค ถึงแล้ว เอาบัตรสอดเข้าไปจ้า แล้วก็เอาขวานออกมาเด้อจ้าแม่ เอาขวานออกมาเลยจ้ะ อืม แล้วก็มาทุบให้แตกเลยนะจ๊ะ ทุบจนกว่ามันจะแตกเลยจ้า อย่าไปแคร์จ้า อย่าไปแคร์ทุบทุบทุบ ทุบทุบทุบ โอ้ยมีคนเข้าร่วมประสบการณ์กับฉันด้วยอ่ะ ฉันเป็นคนอันนั้นคือน้อง เอฟ ซี นะคะทุกคนอันนั้นน้อง เอฟ ซี เราเนาะอืม แล้วก็จะไปทางเดิมเลยนะจ๊ะทุกคนเออไปไปไป ไปกันจ้าไปกันจ้าไปกันจ้าต่อไปก็เอาระเบิดออกมาเลยจ้าระเบิดระเบิดระเบิด อ้าว my god ระเบิด ระเบิดอ่อนแรงมากหรือว่าเอ่อระเบิดอ่อนแรงหรือว่าอันนี้หนักกันแน่ อันนี้น่าจะหนักกว่านะ อ่ะอันนี้ก็เป็นเหรียญนะจ๊ะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นเหรียญจ้ะอันนี้เดี๋ยวเก็บก่อนเลยจ้าเก็บในคลังไอเทมเนาะเอาโอเค ไป เราออกไปกันดีกว่า มันวีบอกไปอยู่เอ้ยตกใจมันไรจ้า อ๋อกุญแจกุญแจกุญแจ กุญแจกุญแจกุญแจ ไปจ้าไปจ้าไปจ้า โอเคหลุดออกมาได้แล้ว อ่า อันนี้ก็สอดเข้าไปเลยอันนี้เราก็เอาขวานออกมาเหมือนเดิมจ้าทุกคนอันนี้ทำให้แผนวงจรมันแตกนะทำแบบให้แผนวงจรมันแบบเสื่อมสภาพแบบใช้ไม่ได้แล้วจ้ะอันนี้ก็คือ ทุบทุบไปเลยอย่าไปแคร์อย่าไปแคร์จ้าทุบทุบไปเลยธนาคารก็เราอยากได้เงินอ่ะต่อไปเราก็จะไปเอาเพชรกันนะคะอันนี้ก็เป็นเพชรเนาะอ่ะเราก็ทุบทุบอ่ะถ้ามันมีสะเก็ดแบบนี้เราก็เข้าไปได้เลยอ่ะแล้วก็อืม เอาบัตรออกก่อนเลยดีกว่า เอ๊ะ เราต้องใช้บัตรไม่ใช่หรอใช่ไหม โอ้ยตายแล้วตายแล้วสภาพ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดมั่วแล้วเนี่ยตอนนี้คือแบบตั้งสติแบบคือแบบอ๋อมันก็ อ่ะ อันนี้เราก็เอากับระเบิดพุ่มไปเลยนะคะทุกคน อ่ะ แล้วเราก็เก็บไปกดดีจ้าเอาวางไว้ โอ้ยออกไปได้ออกไปได้ โอเค เราออกมาได้ทุกคน นี่นี่นี่ ทุบทุบไปเลยจ้า ทุบไปเลย หรือว่าไม่ได้อะ Help me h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 elp me ช่วยด้วย คนอื่นเขาอยากเข้าแต่เราอยากออกอะ เอาแม่ เราก็จะ ขับรถไปเลยจ้า นั่งรถไฟไปเลย อ่ะนั่งรถไฟไปจ้า โอเค ไปถึงแล้วถึงแล้วนี่ ไปกันจ้าไปกันจ้าไปกันจ้า อืม ไปดีกว่า อันนี้ก็เป็นสาวน้อยดังโง่นะจ๊ะทุกคนอ้าตกน้ำตกน้ำ อ่าเราก็จะเอ้ยธนาคารไฟไหม้เฉยเลยพระแม่ธรณี เอิมเอาขวานออกไปก่อน แม่ ชอบนั่งแต่โต๊ะทำงานเนาะ อ่ะไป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  ไปสิแม่ ไปสิแม่ โอเคถึงแล้วจ้า อ่ะเราก็ไปกันเลยจ้าอ่ะ ก็เหลือแค่อันนี้เนาะ ไป อันนี้ก็เชี่ยวชาญเหมือนเดิมจ้า ไปจ้าอ่ะเสร็จแล้ว ถึง อันนี้เราแหกคุกได้อยากเล่นอยากเล่น ไม่ได้แหกคุกเด้ทุกคนเอาได้มาแล้วสามอันครบเป๊ะตอนนั้นไม่ได้สามอันเนาะตอนนั้นแค่สองอันเพราะว่าอันนั้นยังไม่รู้ไงว่า เดี๋ยวเดี๋ยว ออกก่อนแม่ ออกก่อนเออ อ่ะแล้วก็ไปกันเถอะ กลัวตำรวจมาจับเด้อแม่ ไป อ่ะ อะไรเนี่ย เอฟ ซี ฉัน โอเค ไป ก็แค่นี้แหละทุกคนประมาณนี้แหละอืมก็มาแก้ตัวอีกครั้งเนาะเพราะว่า ครั้งนั้นน่ะทำผิดพลาดไปก็คือยังไม่ได้ครบเลยอ่ะอืม นี่อยู่กับนั่นธนาคารเลยจ้าพระแม่ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาออกมาให้ครบเลยจ้า อ่ะนี่ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายได้ทั้งเพชรได้ทั้งทองได้ทั้งเหรียญเลยอ่ะบ๊ายบาย